เวลาผู้หญิงมาบวชเรียนร่วมกัน เรารู้ว่าไม่ว่าใครจะบวชเก่า หรือใครจะบวชใหม่ หรือบางคนอาจจะบวชกลางเก่ากลางใหม่ ก็ถูกเปรียบเหมือนผ้ากาสีนะคะ เวลาที่เก่าแล้วก็ยังได้ห่อรัตนะ เป็นเรื่องที่งดงามยิ่งทีเดียว ในขณะเดียวกัน ถ้าเราเป็นผู้ที่บวชใหม่ ถึงแม้ว่าเนื้อผ้าจะยังหยาบอยู่ แต่ก็ถูกนำมาใช้ในที่ที่ดูว่าเป็นมงคลค่ะ เวลาที่เรามีนักบวชผู้หญิง เราเห็นว่าการที่มีสังฆะที่แข็งแรงนั้น ก็จะช่วยทำให้ผู้หญิงมีกัลยาณมิตร มีความคิดที่แยบคลาย ที่จะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความกตัญญูรู้คุณต่อพระธรรม ใช้ชีวิตอย่างสงบเย็นและเป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่บวชเก่าหรือบวชใหม่ หัวใจของเราที่รู้ตื่นและเบิกบานเข้าถึงพระรัตนตรัย ก็เป็นผู้หญิงที่มีความหนักแน่นมั่นคง การสละทิ้งเรื่องตัวตนของเราจึงเป็นเป้าหมายอันสำคัญยิ่งค่ะ ใช้ชีวิตอย่างมีพระนิพพานเป็นธรรมอันยิ่ง อยู่อย่างสงบเย็นและเป็นประโยชน์ พร้อมที่จะรับใช้ผู้อื่นอย่างไม่เลือกปฏิบัติ นั่นคือพันธกิจของผู้หญิงที่เป็นนักบวช และนี่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราต้องคิดที่จะสร้างสาวิกาสิกขาลัย มหาวิทยาลัยธรรมะที่จะนำผู้หญิงออกมารับใช้สังคมค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ
พบกันช่วงที่สองของรายการครอบครัวตัวหนังสือ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง ใครพูดคุยกับปองพูดคุยกับพี่ทรงยศจะได้หนังสือสามเล่มมาแล้วสายที่หนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณเป็นเบอร์หนึ่งวันนี้
<laughs> สวัสดีค่ะอาทิตย์ที่แล้วก็โทรมาขอบคุณมากค่ะ
จ้า นี่ ต้องถามคำถามก่อนนะถ้าไม่ถามไม่ให้ด้วยวันนี้โหดนิดหน่อยอยากถามอะไรพี่ทรงยศ
<laughs> จะถามว่าเอ่อตอนเอ่อยังไงดีอะ คือหนังหนังสือที่ ที่อ่า ส่วนใหญ่อะที่ถามพูดคุณแม่เป็นคุณแม่ที่พูดไม่ค่อยเก่ง
อ่าไม่เป็นไร
<laughs> อืมหนังสือส่วนใหญ่อะจะเวลาไปที่ศูนย์จุฬาเนี่ยมันจะค่อนข้างครบใช่ไหมคะเพราะว่า
ครบมาก
อืมใช่เมื่อเมื่อตอนสมัยเรียนก็ก็มาที่นี่อะจากธนบุรีนะมาที่จุฬาเพื่อมาหาหนังสือ
โอ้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 
จะเจอเจอทุกเล่ม
จ้าจ้า จ้า
อยู่ชลบุรี
ถ้าอย่างนั้น
ทีนี้ใช่
นะครับ
อ่า
ทุกเล่มหนังสือส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามันจะจะทุกปีที่ตอนช่วงไหนคะที่เขาคัดสรรหนังสืออะค่ะ
คัดสรรหนังสือนี่ถ้าสำสำหรับทั้งประเทศเนี่ยนะก็คือช่วงเมษา
จะมีจะมีอยู่ช่วง ของเด็ก อ๋อช่วงเมษาที่
จ้า
ช่วงช่วงที่จะมีงานสัปดาห์ทุกปีใช่ไหมคะอ๋อเพราะว่าส่วนใหญ่จะฟังตรงคุณปองเนี่ยแล้วก็ไปหาซื้อหนังสือให้ลูก <laughs> คือบางทีเราเราไปดูร้านหนังสือเราตามมันลายแบบคือกว่าจะเลือกได้สักเล่มหนึ่งแบบ
ใช่จ้ะใช่ใช่ ดีมากดีมากแล้วไปศูนย์หนังสือจุฬา
คือถ้าถ้าตรงนี้แล้วมันจะง่ายอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ จ้ะ
อืม
ศูนย์รวมความสุนทรทางบันเทิงที่ศูนย์หนังสือจุฬามีทุกเรื่อง
ใช่ ใช่ใช่อะค่ะ
จ้ะ
เคยเคยไปเมื่อสิบปีที่แล้วแต่ยังไม่ได้ได้เข้าไปอีกเลย <laughs> สิบสิบกว่าปีแล้วใช่
<laughs> ไปแล้วกัน <laughs> ถ้าอย่างไงเข้ามาเนาะจริงๆแล้ว
อืม
ตอนนี้
ศูนย์หนังสือจุฬามีชลบุรีด้วยนะ
ใช่
มีฮะตอนนี้ต้องถามบอกว่าเป็นคุณแม่มีมีลูกกี่คนครับเนี่ย
อ๋อหนึ่งคนค่ะเพิ่งจะเกือบจะสองขวบครึ่งกว่าแล้วเกือบจะ
อ๋อ โอ้
อ๋อ
สามแล้วค่ะ
ดี
กลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
กำลังจะบอกกำลังจะจะจะเสนออย่างนี้นะครับว่า
<laughs> ค่ะ
เอ่อได้พาไปลงไปร้านหนังสือบ้างหรือเปล่า
ยังค่ะคุณลูกจะอยู่ต่างจังหวัดกับตากับยายอะค่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
ถึงอยู่กับตากับยายเนี่ยนะครับอยากจะให้สร้างนิสัยนะครับวันหยุดเนี่ยแทนที่จะบอกว่าไปอะไรนะไปห้างเดินอัพแอร์นะครับ
ห้างใช่ เออเออ
ให้ช่วงเวลาหนึ่งพาเขาไปร้านหนังสือเขาจะรู้สึกว่าร้านหนังสือไม่ใช่อะไรของแปลกกับชีวิต
อ่า
ถ้าเขาต้องเข้าประจำทุกสัปดาห์เนี่ยนะครับเข้าไปเนี่ยเขาจะรู้สึกมันก็คือธรรมชาติที่สามารถเข้าได้
อ่า
อืม
มากกว่าที่จะไปเดินห้างถึงคุณตาคุณยายก็ตามนะครับก็พาไปเดินเล่นในร้านหนังสือเนี่ย
อืม
อ่า
ร้านหนังสือทุกร้านเข้าได้นะครับร้านหนังสือทุกร้าน
อืม
ผมว่ามันสร้างให้เกิดอารมณ์ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เกิดนอกเหนือจากตัวเองนั่นแหละนะครับ
จ้ะ แต่ที่สำคัญกระซิบนิดนึงนะชลบุรีเขามีที่มบุรพา
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าคุณลูกเนี่ยจะจะอยู่ที่ต่างจังหวัดเลยอยู่ท้องไร่ท้องนาเลยอะค่ะแต่
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เอาไปอ่านที่เถียงนาแต่กระซิบนิดนึงนะแม่นะที่ที่ชลบุรีเนี่ยมีที่มบุรพานะศูนย์หนังสือจุฬาในมบุรพา
ใช่ <laughs> ใช่ จ๋า อ๋อ ตอนตอนนี้คุณแม่ไม่ได้เรียนที่นั่นแล้วคือไปเรียนนะคะเป็นเป็นคนต่างจังหวัดแล้วไปเรียนใช่
อ๋อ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  อ่าอ่าไม่
แต่แต่มบูร
อืม
เป็นไร
พาเคยเข้าไปตอนช่วงสมัยเรียนใช่ก็ไปหาหนังสือที่นั่นเหมือนกัน
ฮะ
จ้ะดีจัง
แต่สิบกว่าปีแล้วค่ะคุณปองตั้งแต่ปีสามเก้านะแต่ตอนนี้
จ้ะ จ้ะเราอย่าพูด
อืม
คือ
เราอย่าพูดปีเดี๋ยวเขารู้อายุ
<chuckles>
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคค่ะ <laughs> เออใช่ใช่ค่ะ
<laughs> จ้ะเดี๋ยวส่งหนังสือไปให้เดี๋ยวส่งหนังสือไปให้นะสามเล่ม
ใช่ค่ะแต่แต่แต่ตอนเนี้ยกลับไปบ้านเมื่อเมื่อตอนหยุดสามวันที่ผ่านมาเนี่ยดีใจมากเลยที่ลูกชายถามว่าแม่มีหนังสือมาไหมคือกลับ
จ้ะ อ๋ออ๋อ
อืม
บ้านไปจะมีหนังสือตลอด
อ๋ออ๋อมีความสุข จ้ะจ้ะ
แต่แต่หนังสือเยอะมากแล้วแบบเขามีหนังสือเยอะมากอะแบบจนเขาเขาเอาเรื่องมาตีกันหมดแล้วอะตอนเนี้ย
ฮ่าฮ่านั่นแหละจินตนาการ
<laughs> แต่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะคุณปอง
ไม่เป็นไรดีมากดีมากเด็กผสมผสาน
เขาเขามีความสุขที่ที่เวลาอย่างที่ที่คุณทรงยศว่าเขามานั่งนั่งตักเขาชอบนั่งตักตลอดเลยนะถ้าจากหนังสือเขาต้องมานั่งที่ตัก
อ๋ออ่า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 
จากหนังสือต้องมานั่งที่ตักแม่ตลอดแล้วแย่งกันกับหลานสาว
อืม
อ่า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 
แย่งกันนั่ง
<chuckles>
ไม่เป็นไรแย่งกันทำดีนี่ไม่เป็นไรเนาะ
อืม เออมีความสุขค่ะถ้าได้อ่านหนังสือให้ลูกฟังอยากอยากฝากคุณแม่ทุกคนว่าอย่าอย่าอย่าให้ลูกดูทีวีเยอะไม่ไม่ดี
จ้ะ ได้ จ้า
อืม
โอ้ยดีใจจังงั้นเดี๋ยวส่งรองเท้าของปลาตีนทำไมชอช้างจมูกยาว
อืม เนี่ยเล่มเนี้ยอยากได้
น้ำท่วมกรุงเทพ ส่งให้ทั้งสามเล่มเลยเดี๋ยวส่งให้สามเล่มเลยนะจ๊ะ
ใช่ เราเล่าเรื่องเนี้ยจากคุณคุณอะไรนะตอนนานแล้วเคยมาเล่าให้ฟังเล่าให้ลูกเล่าให้ลูกเหมือน
ป้ากูลป้า
พระคุณ
กันแต่ว่าแต่
กูล
พระคุณ
เอ่อใช่ใช่ใช่ไหมคะเล่าเรื่องเนี้ยเล่าเล่าให้ลูกฟังทีไรไม่เหมือนเดิมสักทีอะทำไมช้างจมูกยาว
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ใช่งั้นเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้นะจ๊ะ
จ้าจ้ะ ขอบขอบพระคุณมากจ้าค่ะขอให้รายการอยู่อ่าแบบเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะเพื่อสังคมเด็กค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ายินดีจ้า ขอบคุณมากจ้าจ้า จ้าสวัสดีครับ สายที่หนึ่ง
อือหือ
ก็เป็นแฟนคลับป้ากุลตอนนั้นที่ป้ากุลมาเล่าเขาก็ชอบใจมาก อ่ะทีนี้เนี่ยได้
เชื่อเชื่อมากเชื่อมั่นว่าใครฟังพระคุณเล่านี่ก็จะ
<laughs>
ติดใจ
ได้สามเล่มเลยนะอ้าวใครอย่าชักช้านะศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง เรามาคุยกันต่อพี่ทรงยศ
ครับ
ใช่ว่าศูนย์หนังสือจุฬาจะมีแต่หนังสือสำหรับเด็กเนาะจริงๆแล้วมีหนังสืออันหนึ่งที่ปองภูมิใจมากที่ศูนย์หนังสือจุฬาเวลาเราเข้าไปในศูนย์หนังสือจุฬาถ้าเราอยากอ่านหนังสือเกี่ยวกับเจ้านายเนี่ยมีทุกพระองค์เลยเนาะ
อือฮึ มีนะครับอย่างที่บอกไงว่าเราเราเกิดมาในประเทศนี้
อ่า
จะพูดอย่างไรก็ตามสิ่งที่ผ่านมายิ่งใครอ่านประวัติศาสตร์นะจะพบได้ว่า พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์เนี่ยทำงานหนัก
อ่า
ทำให้ประเทศชาติเราอยู่ได้ทุกวันนี้
อ่า
ทำให้สามารถจะมีประเทศไทยอยู่ได้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้วยการนำของพระเจ้าอยู่หัวแต่ละพระองค์
ใช่
แล้วในแต่ละสมัยที่ผ่านมาเนี่ยจะมีปัญหาอยู่เยอะแยะนะครับ
อ่า
แต่พระองค์ใช้วิธีการนะครับกุศโลบายต่างๆที่ทำให้ประเทศชาติเราอยู่รอดนะครับส่วนหนึ่งก็คือ เราเห็นอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นหนังสือที่ออกมาเนี่ยก็จะมีหนังสือที่เป็นพระราชนิพนธ์นะครับของพระเจ้าอยู่หัวก็มีนะครับที่สุดท้ายของเราก็คือหนังสือเรื่อง
อ่า คุณทองแดง
คุณทองแดงนะครับ
เนาะเนาะเนาะอันนั้นแบบชื่นใจประสบนิกรชาวไทย
นั่น ใช่นะครับก็ก็เป็นหนังสือพระราชนิพนธ์อีกอันหนึ่งที่เป็นหนังสือพระราชนิพนธ์อย่างอย่างของสมเด็จพระเทพ
อ่า อ่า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 
เล่มหลังนารีนคราก็น่าอ่านนะครับเป็นเรื่องที่ท่านพระองค์ทรงแปลพระองค์ทรงแปลมาจากหนังสือจีนนะครับ
อ่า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  ต้องบอกว่าเป็นชีวิตของสามผู้ผู้หญิงสามคนที่แบบว่า
ใช่
โอ้ผมชอบ
ไปอ่านเสร็จเรียบร้อยอ่านตั้งแต่ต้นต้องอ่านจนจบอะนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ต้องบอกว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ที่ผูกได้ดีนะครับเราทรงทรงแปลได้ดีมากนะครับก็แนะนำ
งั้นต้องสัก สักตอนหนึ่งเนาะเราต้องมาคุยถึงเรื่องของพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระเทพรัตน์แต่อันนี้ก่อน
นะครับ ครับ นะ <coughs> อันนี้
คือเป็นมูลนิธิที่รักใคร่ใยดีกับมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กตอนนั้นเนี่ยคุณหมอเกษมวัฒนชัยท่านองคมนตรีนะครับเป็นประธานมูลนิธิก็ทำให้มูลนิธิพระดาบสกับมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กเนี่ยเราใกล้ชิดกันมากแล้วก็ปีหนึ่งก็จะมีหนังสือที่มูลนิธิพระดาบสทำออกมานะครับคือคำพ่อสอนประมวลพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปองใช้ใช้ไปพูดถึงไม่ว่างานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องเด็กและเยาวชนของปองนี่ครับปองพูดถึงเยอะมาก พี่ทรงยศเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยเอาเอาคำพ่อสอน
ต้องบอกมีสามเล่มมีสามเล่มนะครับมีสามเล่มนะครับเล่มแรกที่ออกมาเนี่ยจะบอกว่าพูดถึงความสุขในการดำเนินชีวิต
มีสามเล่มใช่ไหม อ๋อ
ต้องเรียนทุกคนเลยนะครับว่าบางครั้งเนี่ยที่เราเหนื่อยที่เรายากเนี่ย เราหาหนังสือ หนังสือเหล่านี้เนี่ยนะครับคัดมาจาก พระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งจะบอกว่ามากมายนะครับมหาศาลที่ทรงมีแต่ว่าคัดมาเป็นบทย่อๆในแต่ละเรื่องซึ่งพอหยิบมาเนี่ยบางทีมันมันสั้นๆน่ะทำให้เราอ่านได้แต่ละองค์มานะครับอย่างเช่นอันนี้หน้านี้นะครับก็จะบอกว่าวิถีต้องบอกขอยกมาเนี่ยจะบอกวิถีชีวิตมนุษย์นั้น
ฮะฮะ อ่า
จะให้มีแต่ความปกติสุขอย่างเดียวไม่ได้จะต้องมีทุกข์มีภัยมีอุปสรรคผ่านเข้ามาด้วยเสมอ ยากที่จะหลีกเลี่ยงพ้นข้อสำคัญอยู่ที่ทุกๆคนจะต้องเตรียมกายเตรียมใจและเตรียมการไว้ให้พร้อมทุกเวลา สมมุติว่าเราเกิดมีทุกข์อะไรขึ้นมาเนี่ยเราคงพบได้ว่าแล้วเราเราจะคิดอะไรแต่พระราชดำรัสขององค์ซึ่งพระราชทานไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
อ่า
นะครับโอ้นี่ก็เราจะสามสิบปีครับไปแล้วสามสิบปีเทียบแล้ว ทรงยังทันสมัยยังใช้ได้นะครับอย่างที่เรียน
อ่า และบทอื่นๆนะพี่ทรงยศที่เตือนสติพวกเรา
ก็จะมีอยู่หลายอันนะครับอย่างเช่นอีกอันหนึ่งขอยกอีกอันหนึ่งเรื่องเรื่องในเล่มเดียวกันนะครับในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับสมมุติเรามีปัญหา
อ่า
เรามีอุปสรรคในการทำงานในพระราชดำรัสอันหนึ่งเขียนว่าคนก็มีปัญหาของคน
อ่า
สังคมก็มีปัญหาของสังคมประเทศก็มีปัญหาของประเทศ แม้กระทั่งโลกก็มีปัญหาของโลก ปัญหาจึงเกิดขึ้นในชีวิตและกิจการงานจึงเป็นเรื่องธรรมดานะครับอันนี้เราก็จะพบว่ามันมันไม่ได้แตกต่างอะไรกับสิ่งที่เราเกิดนะครับอันนี้เล่มแรกในเรื่องของความสุขในการดำเนินชีวิตในขณะเดียวกันก็มีเล่มที่สองออกมาเหมือนกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนนะครับ
อ๋อนี่เล่มที่สองใช่ไหมโอ้ปองป่องกลับเห็นเล่มนี้ก่อน
ใช <laughs> เล่มที่ นะครับก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องพระราชดำรัสเยาวชนนะครับก็จะมีอีกเล่มหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเด็กเยาวชนเหมือนกันนะครับที่จะสอนให้เด็กเยาวชนพ่อแม่ก็สามารถดูได้
อ่า ครับเดี๋ยวสายที่สองก่อนนะพี่ทรงยศสวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะครูป้อง
สวัสดีคร
คุณปัทมาค่ะ
ับ จ้าพี่ปัดได้ได้ได้หนังสือหรือยังอาทิตย์ที่แล้ว
ยังไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอเอาเดี๋ยววันนี้ได้อีกสามเล่มแต่เขาส่งไปแล้วนะฮะ
ค่ะ อ๋อส่งไปแล้วแต่ว่าวันนี้ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ
อ๋อเหรอ
ต้องพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ถึงจะอยู่
จ้ะแต่วันนี้จะได้สามเล่มเลยนะคุณปัทมา
แต่ยังไม่ได้ ค่ะค่ะ
รองเท้าของปาตีนชอช้างจมูกยาว
ได้ค่ะแล้วแล้วแล้ววันนี้อะค่ะคุณเอ่อพี่ปองตอนที่พูดถึงว่าพาอ่าอ่านหนังสือให้เด็กฟังแล้วก็พาเด็กไปไปซื้ออะไร
จ้ะ
พอดีเมื่อก่อนนี้เคยพาหลานไป
อ่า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 
ค่ะไปที่ร้านก็ชอบไปนั่งอ่านเนี่ยก็เลยมีกำหนดว่าถ้าครั้งเนี่ยได้ครั้งละสองเล่ม
อ่าอ่า
อืม
ค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะของเขาเองแล้วก็เอากลับไปบ้านนะคะก็สะสมหนังสือนิทานไว้เยอะแต่ถ้าช่วงไหนที่จะไปซื้อของเล่นซื้ออะไรอย่างเงี้ยต้องตกลงกันก่อนถ้าไปถึงแล้วถ้ามันแพงเกินไปนะถ้าขยิบตาก็ไม่ต้องนะแล้วเดี๋ยวไปซื้อที่สำเพ็งให้
ครับ อ๋อ
จะต้องบอกเขาอย่างเงี้ย
อ่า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 
มีมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาไปที่เป็นท่านใช่ไหมคะของที่เขาอยากได้มันแพงเขาก็พลิกเลยค่ะพลิกแล้วพลิกอีกพลิกแล้วพลิกอีกก็
ฮะ
โอ้น้าเล็กอย่า แต่ว่าเดี๋ยวไปซื้อสำเพ็งดีกว่านะพนักงานก็หน้าเอ๋อเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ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 
อ๋อเดี๋ยวไปซื้อสำเพ็งดีกว่านะตอนนี้มันแพงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
แสดง เขาเรียนรู้ จ้ะ
ค่ะพนักงานของห้างเขาก็เลยเอ้ยมองตาหน้าเอ๋อเลยอ่ะ มันก็เลย <chuckles> อย่างเงี้ยค่ะถ้าจะออกไปไหนก็ต้องตกลงกันก่อน
<laughs> เห็นไหมเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์เติบโต จ้ะ
ค่ะ หนังสือนิทานเอ่ยของเล่นเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
นะ จ้ะ
ตอนสมัยตอนที่ไปกับหลานๆเมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้หลานโตหมดแล้วค่ะ
อ่า จ้ะไม่เป็นไรโตก็ไม่เป็นไรพากันมาที่ศูนย์หนังสือจุฬานะมีหนังสือของเด็กโตๆด้วย
เขาก็โต ค่ะ ค่ะก็หลานชายคนหนึ่งกำลังจบจุฬาเนี่ยเขาก็ไปก็ไปดูอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอ อ่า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 อา
ค่ะค่ะเขาก็ดูหนังสือมาอยู่เรื่อยๆค่ะหลานชาย
อ๋อดีจังดีจัง
ค่ะ
จ้ะแต่วันนี้เดี๋ยวปองส่งไปให้เนาะครูปัทมาเนาะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะแล้วขอบคุณเอ่อคุณปองชอบเอ่อเอาแต่ว่า
สามเล่มนะจ๊ะ
คนที่ทำหนังสือดีๆดีๆมาทุกอาทิตย์เลยอ่ะชอบชอบฟังค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากไม่ดีเราไม่คบ
ค่ะ หนังสือจุฬาก็ซื้อบทเยอะนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
<laughs> จ้ะ
ค่ะ
<chuckles>
จ้ะ
ไปศูนย์จุฬาก็ซื้อเยอะพวกพวกที่ใช้สำหรับสอนเด็กพวกเป็นภาษาไทยอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยมีเยอะเหมือนกันค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ชอบ ขอให้คุณปองมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณครับคุณปัทมาเดี๋ยวส่งหนังสือไปให้เด็กๆด้วยจ้าจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณปัทมานี่เป็นแฟนรายการแล้วก็ชื่นชมคุณปัทมามากเขาจัดมุมหนังสือในในบ้านทุกวันอาทิตย์
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อนเที่ยงก็จะเปิดให้เด็กอ่าน
อืม
นั้นหนังสือที่ให้วันนี้ต้องขอบคุณทางศูนย์หนังสือจุฬาเนาะปกติเราจะให้แค่ครั้งละเล่มแต่ครั้งนี้ให้สามเล่มเด็กๆจะมีหนังสือใหม่อ่านสามเล่ม
อืม <chuckles> ครับนะครับ
มาเล่มต่อไปพี่ทรงยศ
เล่มต่อไปนะครับหลังจากเล่มที่สองก็คือเกี่ยวกับเยาวชนเด็กและเยาวชนนะครับสุดท้ายเล่มที่ล่าสุดก็คือเล่มเรื่องประมวลพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งต้องบอกว่าแต่ละเนื้อหาบางทีเราก็ ทราบว่าพระองค์ท่านทรงพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นหลักในการคิดในการดำรงชีวิตนะครับที่ทำให้ต้องบอกว่าทำให้ประเทศชาติรอดได้นั่นแหละถ้าเราอยู่ในเศรษฐกิจเราอาจจะอยากสนใจนะครับแต่ว่าในนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องหนักๆนะครับอาจจะมีหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่นบอกว่าท่านพระราชดำรัสไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งหกนะครับว่าความเพียรนี่หมายความว่าไม่ใช่ความเพียรในการทำงานเท่านั้นเอง
อ่า
หมายถึงความเพียรที่จะข่มใจตัวเองด้วยนะครับเนี่ยพระราชดำรัสที่เป็นองค์สั้นๆตามหน้าอย่างนี้เนี่ยที่เราทำให้เราสามารถที่จะอ่านได้ง่ายๆเมื่อไหร่ก็ตามหยิบมาได้นะครับ
แต่ผมชอบบทนี้พี่ทรงยศ
ครับ
องค์ท่านพระราชดำรัสในโอกาสที่สมาคมพ่อค้าทรายเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยณพระตำหนักจิตรลดาลโหฐานวันศุกร์ที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่องค์ท่านตรัสว่า ผู้ที่มีจิตใจเมตตากรุณาหมายถึงการที่จะมีจิตใจเห็นใจผู้อื่นมีจิตใจที่จะเห็นถึงความเดือดร้อนเราจะต้องช่วยเหลือจิตใจนี้ก็เป็นจิตใจที่มีกำลังมากทั้งอ่อนโยนมากจิตใจนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้การงานทุกอย่างก้าวหน้าได้เพราะว่าถ้าคนมีเมตตากรุณาในใจ จะเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น หมายความว่าผู้นั้นเป็นความเป็นคนฉลาด หมายความว่าคนนั้นเป็นคนที่อ่อนโยน และเห็นอะไรอะไรได้ชัด เมื่อคนเรามีความอ่อนโยนและมีความละเอียดอ่อน จะเห็นอะไรที่ชัดก็ย่อมจะทำงานของตนที่กำลังทำด้วยความก้าวหน้านั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ปองกำลังจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยคนเราหยาบเยอะเนาะเอาคำสอนขององค์ท่านเนี่ยมาเกลาใจเราให้ละมุนมากขึ้น
คนเราขาดความอะไรความเมตตาความนุ่มนวลลงไปเยอะสมัยนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราจะใช้อะไรมาดึงชีวิตดึงอารมณ์ดึงสิ่งที่เชื่อมโยงกับกับความรู้สึกของคนเขาด้วยกันนะครับก็จะเริ่มแบบ
อ่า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  กับสายที่สามกับสายที่สามตายถ้าเกิดเลยสายที่สามน่ากลัวจะหมดแล้วกับสายสุดท้ายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าจากไหนเอ่ย
สวัสดีค่ะเอ่อจากกรุงเทพค่ะชื่อสุนีเคยโทรมาแล้วค่ะเป็นแฟนรายการแต่โทรมาไม่บ่อย
อ๋อจ้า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  อยากคุยอะไรจ้า
อ๋อว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้จะไปนะคะเพราะว่ามี ลูกๆชอบอ่านหนังสือค่ะ
โอ้ย
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวทางคุณผ่องศรีพี่ทรงยศจะฝากให้คนคนดูแลฝากไปบอกที่กระซิบที่หน้าเคาน์เตอร์นะมาจากฟังจากแล้วก็ดูจากรายการครอบครัวตัวหนังสือนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาอาจจะลดให้เพิ่มขึ้นสักเป็นเซ็นสองเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวปองส่งหนังสือไปให้ก่อนเนาะรองเท้าของปลาตีนทำไมชอช้างจมูกยาวและน้ำท่วมกรุงเทพของป้ากุลนะครับส่งไปให้อ่านก่อนเนาะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ายินดีครับแล้วไปเจอกันที่ศูนย์หนังสือจุฬานะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับโอ้จริงๆเนี่ยขอออกอากาศเลยเนี่ยพี่ทรงยศ
ครับ
ไม่อายด้วยขอแบบคือไม่ได้ขอให้เพื่อตัวเองสมมุติว่าวันนี้ถ้าใครไปเนี่ยกระซิบได้ไหมบอกเคาน์เตอร์ว่ามาดูจากรายการครอบครัวตัวหนังสือลดเพิ่มสักเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์อีกได้ป่ะ
เดี๋ยวเราแจกบัตรสมาชิกให้ นะครับ
แจนลดยาวเลยทีนี้ไปแต่ละครั้งลดยาวเลย
เราจะได้ใช้เลยใช่นะครับก็สำหรับมาที่มาศูนย์หนังสือจุฬานะครับ
จ้าจ้า
แล้วก็แจ้งว่าได้ฟังรายการของพี่ปองนะครับเดี๋ยวเราก็จะแจกบัตรสมาชิกให้
อ่าอ่างั้นเดี๋ยวเข้าไปที่ศูนย์หนังสือจุฬาวันนี้นะ อ่ะสุดท้าย
นะครับ
เราคงลารายการกันด้วยอีกสองเล่มสำหรับพ่อแม่ลูก
หนังสือ นะครับใช่ ก็บอกว่าจะไม่ในเมื่อเราอยู่กับครอบครัวตัวหนังสือนะครับคงพูดไม่พูดเล่มนี้พวกนี้ไม่ได้นะครับ สร้างลูกรักให้เป็นนักอ่านอย่างเมื่อกี้ที่ที่ของท่านเมื่อกี้ที่พี่ปองบอกว่ามีห้องบ้านบ้านเป็นมุมหนังสือ
อ่า
ซึ่งมันจะอยู่ในเรื่องของต้องสิบเอ็ดเจ็ดอย่างของพี่ปองที่อยู่ในเรื่องสร้างลูกรักให้เป็นนักอ่านนะครับ
ใช่ใช่ต้องจัดมุมหนังสือ
อันนี้เป็นแบบอย่างเลยนะครับหรือว่าการเขียนเรื่องอีกเรื่องนึงคือร้อยเรียงร้อยเรื่องแม่ของลูกเนี่ย ก็จะเป็นการนำเรื่องเดียวกันนะครับว่าแม่จะสอนลูกได้อย่างไร จะเป็นจะเป็นการความนุ่มนวลในการอ่านหนังสืออย่างไรให้ลูกรักหนังสือนะครับซึ่งเนี่ยต้องสิบเอ็ดเจ็ดอย่างของไอ้ต้องสิบเอ็ดเจ็ดอย่างของพี่ปองเนี่ยอันแรกคือพ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างถูกไหมถ้าพ่อแม่ไม่อ่านเราพยายามบอกลูกว่าลูกทำไมไม่อ่านเล่าลูกอ่านสิลูกแล้วลูกจะอ่านได้ไงถ้าพ่อแม่ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีใช่ไหมเพราะนั้นพ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างอันที่สองก็คือต้องมีมุมหนังสือให้เขารู้สึกว่าหยิบตรงไหนก็ได้
ใช่ อ่า อ่า
ไม่ใช่ว่าต้องไปแล้วก็หยิบไม่ต้องกลัวช้ำไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับแล้วเราจะพูดเสมอว่าหนังสือเนี่ยในร้านหนังสือเองนะถ้าหนังสืออยู่ในเชลฟ์เนี่ย มันไม่มีความหมายหรอก หนังสือที่คนเขียนหรือฝากมาให้เราขายและให้เราจำหน่ายเนี่ย มันจะมีความหมายเมื่อมีคนหยิบแล้วอ่าน
ฮะ
เพราะนั้นในร้านหนังสือของศูนย์หนังสือจุฬาเองเนี่ยเราค่อนข้างจะเปิดให้ทุกคนได้ชิมหนังสือเหล่านั้นก่อนที่จะเลือก แล้วชิมเหล่านั้นพอใจนะครับก็เลือกหนังสือเหล่านั้นไปเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็เมื่ออ่านเสร็จอยากให้ช่วยกันส่งต่อ
ฮะ
หนังสือจะมีประโยชน์ไม่ได้อยู่ในตู้ไม่อยู่ในห้องแต่จะมีประโยชน์ทุกครั้งที่อ่านมันก็เหมือนกับแสงเทียนนะนะ
ฮะ
ที่จะดีประโยชน์ก็มีการส่งต่อนะครับก็อยากให้ทุกคนอ่านหนังสือนะครับก็ถ้าพ่อแม่อยากจะรู้เอ๊ะเราจะสร้างลูกรักได้ต้องเล่มนี้จะให้ลูกเราอ่านได้ไหมนะครับหรือว่าจะอ่านเรื่องต้องบอกว่าในในเล่มของพี่ปองเล่มเล่มของแม่เนี่ยแม่ของลูกเนี่ย
ฮ่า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 
เราว่าในในความรู้สึกเหล่านั้นมันไม่ใช่เพียงแค่หนังสือนิยายหรือว่าหนังสือเรื่องชีวประวัติ
ฮะ
แต่มันพูดถึงความอ่อนโยนของลูกที่มีต่อแม่ ถ้าเราให้ต้องบอกว่าตั้งสมัยก่อนนะนะพ่อแม่จะให้ปู่ย่าตายายจะให้เด็กอ่านหนังสือ
ฮะฮะ
ถามว่าเด็กอ่านหนังสือสิ่งที่ได้เกิดคือเขาได้อ่านอารมณ์เหล่านั้นไปด้วย
ฮะ
ทุกๆครั้งที่เขาอ่านเหล่านั้นออกมาเนี่ยเขาจะมีอารมณ์เหล่านั้นซึมเข้าไปโดยไม่รู้ตัวนะครับหรือเขาจะแตกอักขระต่างๆนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแต่พ่อแม่ต้องบอกว่าไม่ใช่เพียงแต่พ่อแม่ให้อ่านให้ลูกฟัง
ฮะ ใช่
วันหนึ่งต้องให้ความสำคัญกับเขาแล้วถามว่าเออเล่มนี้มันดียังไงล่ะลูกช่วยเล่าให้แม่ฟังแม่ไม่รู้เรื่องเลยนะ
อ่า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 
หรือว่าถ้าเป็นปู่ย่าตายายช่วยอ่านเล่มนี้ให้ฟังเขาจะอ่านแล้วเขาจะถ่ายทอดอารมณ์เหล่านั้นผ่านตัวเขาก่อนที่จะถึงตัวเราสิ่งที่ได้คือฟูมฟักเป็นเป็นเป็นเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในอารมณ์ของเขาเอง
อ่า เนาะ
นะ
หมดเวลาแล้วต้องขอบคุณพี่ทรงยศปองจะลารายการอย่างเงี้ยนะครับเป็นคำนิยมคือต้องบอกว่าเป็นเป็นการเขียนครั้งสุดท้ายของแม่ปองเพราะว่าเป็นหนังสือเล่มก่อนที่แม่จะสิ้นสร้างลูกรักให้เป็นนักอ่านปองขอลารายการด้วยคำเขียนของแม่นะครับแม่เขียนว่าการอ่านหนังสือเป็นกิจกรรมที่ดีอย่างหนึ่งที่ทำให้บ้านเราอบอุ่นเพราะมีช่วงชีวิตที่สงบเย็นและเป็นสุขร่วมกัน พ่อและแม่ไม่เพียงแต่บอกลูกๆด้วยคำพูดแต่ได้ปฏิบัติจนเป็นกิจวัตรลูกๆทั้งแปดจึงเชื่อว่าหนังสือคืออาหารสมองที่ทุกคนต้องได้รับในแต่ละวันควบคู่ไปกับสำรับกับข้าวที่อร่อยลิ้นขนมหวานที่อร่อยล้ำและผลไม้ที่อร่อยเหลือนั่นคือหนังสือแม้เป็นอาหาร ที่เป็นมื้อรองแต่เป็นมื้อรองสำคัญที่ต้องอ่านทุกวัน วันนี้ขอบคุณพี่ทรงยศสามกษัตริย์ผู้จัดการมูลอ่าจะบอกผู้จัดการมูลนิธิซวยเลยกับตกงานตอนจบรายการผู้จัดการศูนย์หนังสือจุฬาขอบคุณคุณประชัยเรียบไพรัตน์น้องๆทีมงานทุกๆคนที่สำคัญที่สุดของที่สุดต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจทำให้ใจฟูและก็มีความรู้สึกที่ดีที่อยากจะมาเจอกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกๆสัปดาห์ขอขอบคุณนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ